สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูที่ง่ายมากจริงๆ คิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลยในชีวิตมาทำเมนูนี้ก็น่าจะทำได้ดีนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นไข่เจียวสตอค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทำตัวสตอผัดหมูสับ แต่ว่ายังมีสตอเหลืออยู่ก็เลยจะเอามาทำเป็นไข่เจียวนะคะ เมนูนี้ใครที่ชอบกินสตอแล้วไม่เคยลองต้องลองอย่าพลาดเลยนะ เพราะว่าตัวไข่เจียวกรอบๆกับสตอมันๆเนี่ยมันเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองเลยเอามาแบ่งปันกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีไข่ค่ะ เราใช้เป็นไข่ไก่นะ แล้วก็มีสตอ น้ำปลาสำหรับปรุงรสชาติในไข่ไข่เจียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องสำหรับทำน้ำปลาพริกนะคะ คือว่า เวลาทำไข่เจียวเนี่ยบางคนเขาจะใส่พวกพริกหอมแดงกระเทียมลงไปในไข่เจียวสตอเลย แต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าเวลาใส่ลงไปแล้วเนี่ยมัน บางทีตัวพวกหอมแดงอะไรเงี้ยมันจะมีความกรอบมากเกินไปจนถึงขั้นไหม้ได้ง่ายนะคะ ก่อนที่ไข่ของเราจะกรอบนะ เพราะฉะนั้นเราเลยทำแยกทำเป็นน้ำปลาพริกแยกเป็นเสิร์ฟเป็น น้ำจิ้มอะนะคะ เป็นเครื่องจิ้มเครื่องเคียงอะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ วัตถุดิบไม่กำหนดอัตราส่วนเพราะว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนๆทำมากทำน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็จะเริ่มจากหั่นเครื่องทำน้ำปลาพริกกันก่อน น้ำปลาพริกเนี่ยแล้วแต่แต่ละบ้านเลยนะ บางบ้านใส่หอมใหญ่ ใส่กระเทียม บางบ้านไม่ใส่หอมแดง มันแล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ว่าสำหรับเราก็ยืนพื้นเลยจะมีหอมแดง มีกระเทียม มะนาว แล้วก็พริกนะคะ เวลาเราหั่นพวกนี้เราก็ซอยบางๆนะคะ หอมแดงก็ประมาณนี้ แล้วก็กระเทียม เราก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ พริกก็เหมือนกันเพื่อนๆบางคนเขาก็จะใช้เป็นพริกขี้หนู ทุบบ้างหั่นบ้างแล้วแต่นะคะ แต่วันนี้เรามีพริกแดงก็เลยใช้พริกแดงนะคะ เนี่ยหั่นพวกนี้เรียบร้อยเราก็สามารถไปทำตัวน้ำปลาพริกได้เลยค่ะ เพื่อนๆเวลาปรุงรสชาติแล้วแต่บางคนใส่น้ำตาลด้วยเราอ่ะบางทีก็ใส่บางทีก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่ว่าวันนั้นเราอยากได้รสชาติแบบไหนนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแล้วแต่เพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาค่ะ เราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ แค่นี้เองเพื่อนๆเราก็จะได้น้ำปลาพริกอร่อยๆไว้รับประทานแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำตัวไข่เจียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวไข่เจียวนะ ไข่เจียวทำง่ายมากๆ เราก็แค่ตอกไข่ใส่ชามไป เวลาตอกไข่ที่มากกว่าหนึ่งฟองนะคะ หนึ่งฟองขึ้นไปนะ เพื่อนๆให้ใช้ถ้วยแยกแบบนี้ อย่าตอกลงไปในนี้ คือเหมือนแบบ ถ้าเราตอกลงไป สมมุติเราใช้ไข่สามฟอง เราตอกใบที่หนึ่งลงไป ใบที่สองลงไป แล้วมันไม่มีปัญหา แต่ใบที่สามมันเสีย เพื่อนๆจะต้องทิ้งไข่ทั้งหมดเลย อันนี้เราพยายามบอกหลายทีแล้วนะ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบหลายๆคนมองข้ามนะคะ แต่ว่าก็ นั่นแหละ มันควรจะระวังเอาไว้นะ แล้วก็ค่อยเอามาใส่รวมกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำปลาสำหรับตัวไข่นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าเรามีน้ำปลาพริกอยู่ข้างๆแล้วเนาะ แล้วเราก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ พอเราตีจนไข่เจียวเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะตีให้เขาขึ้นฟูมาหน่อยนะ เนี่ยให้พอมีฟองมีอะไรบ้างนะคะ ไม่นานใช้ได้ จากนั้นเราก็จะใส่สตอของเราลงไปเลย ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆนะ แล้วก็ตีต่อนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยละ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ วิธีการทอดไข่วันนี้ ถ้าทำตามเรารับรองว่าไข่เจียวของเพื่อนๆกรอบแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่ชอบไข่เจียวฟูๆกรอบๆเนาะ เราจะใช้หม้อนะคะในการทอดนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไป เวลาทอดไข่เจียวเนี่ย เราจะชอบใส่น้ำมันเยอะๆ เพราะว่าไข่เจียวของเราเนี่ย เขาจะได้กรอบๆฟูๆนะคะ เราใส่น้ำมันประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งไฟ เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเทไข่ลงไป เวลาเทไข่ให้เราเทสูงๆหน่อยนะคะ อย่างนี้ แล้วก็อย่าเทลงไปแบบที่เดียวนะ ให้เทแบบวนๆกระจายกระจายเขาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ทิ้งไปเรื่อยๆเลยนะ จนไข่ของเราด้านล่างเนี่ยจะสุกกรอบแล้วก็สีที่แบบว่าเป็นสีที่สวยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย พลิกกลับด้านเขานะ อันนี้ทิ้งไว้เฉยๆเลย ในระหว่างที่เรากำลังทอดนะคะ เราไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเลยนะ หมายถึงว่าไม่ต้องไปคอยพลิกกลับด้านอะไรอย่างเงี้ย เราจะทอดทีละด้านไปนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆกลัวว่าเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อไหม้บ้างไหมคะ เพื่อนๆก็คอยใช้แบบ ช้อนหรือว่าตะหลิวก็ได้นะ จริงๆใช้ช้อนจะสะดวกกว่า เพราะว่าพอมันเป็นหม้อทอดอะเนาะ ใช้หม้อในการทอดอะมันจะ มันจะแคบ หมายถึงมันจะไม่ได้ใหญ่กว้างเหมือนปากกระทะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พอ แบบ หมุนเขาได้นะ แต่ว่าไม่ต้องพลิกกลับด้านแค่นั้นเองนะคะ เราก็รอจนกว่าด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นไข่เจียวที่สีสวยแล้วก็กรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยพลิกกลับด้านนะ ตอนนี้นะคะ ด้านล่างของไข่เจียวเขาก็เริ่มจะสุกแล้วก็สีสวยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านกันนะคะ นี่ ให้สีด้านล่างสวยแบบนี้เลยนะเพื่อนๆค่อยพลิกกลับ ไม่งั้นถ้าเราพลิกไปพลิกมา มันจะแบบสีมันจะมันจะไม่กรอบไม่สวยตามที่แบบใจต้องการนะ แล้วก็ เนี่ยพอเราพลิกแล้วเราก็รอจนกว่าด้านล่างของเขาจะสีสวยเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะ ตอนนี้ด้านล่างของไข่เจียวของเราเนี่ยนะคะ ก็สีสวยแล้วก็กรอบแล้วนะ ก่อนที่เราจะเอาขึ้นเราจะเร่งไฟแรงให้เป็นไฟแรงสุดเลยนะคะ ตอนแรกเราใช้ไฟกลางเนาะทีนี้เร่งแรงเลย เพราะว่าเราจะทำการไล่น้ำมันออกจากไข่ของเรานะคะ ไข่ของเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ อันนี้ก็เร่งไฟเลย แล้วก็รอประมาณนาทีสองนาทีนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะ พอเราตั้งไฟแรงมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ตักขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะเพื่อนๆ เตรียมเอาไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของไข่เจียวสตอของเราในวันนี้นะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำปลาพริกแบบแซ่บๆ แล้วก็รสจัดๆ มีความเปรี้ยวความเค็มอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีมากๆเลย จริงๆไข่เจียวเนี่ยในกล้องมันสีอาจจะดูดำไปนิดนึงนะ แต่จริงๆแล้วสีมันสวยมาก แล้วก็มีความกรอบมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบสตอ แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำเมนูอะไร ลองดูนะ เมนูนี้ใครชอบสตอต้องรักมากๆแน่ๆเลย เพราะว่ามันทำง่ายมากๆเลยนะคะ จริงๆกินกับ เอ่อแค่น้ำปลาธรรมดาก็อร่อยแล้วนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องมีน้ำปลาพริกก็ได้นะ แต่ว่าถ้าอยากได้รสจัดๆแบบครบเครื่องก็ลองดูค่ะ ซึ่งเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องการความรู้ใหม่ๆจากเพื่อนๆเหมือนกันนะ ใครมีอะไรก็เอามาแชร์กันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ